ทศพิธราชธรรมคืออะไรหรอ ท่านอุทิศพราหมณ์
ทศพิธราชธรรมคือธรรมสิบประการที่พระราชา ทรงบำเพ็ญเพียรมาโดยสม่ำเสมอ
แล้วมีอะไรบ้างล่ะท่าน
การให้ทาน ต้องให้ทานที่เป็นอามิสทาน และธรรมทาน
อามิสทานคือการให้สิ่งของ และธรรมทานคือการให้ความรู้ การรักษาศีล
การบริจาค
การสละสุขเล็กๆน้อยๆ จะทำให้เราได้สุขอันยิ่งใหญ่
ยังไง
ออกไปก่อนได้ไงอ่ะ กลับไปต่อแถวซะ
ความซื่อตรง
หืม ดอกไม้เหี่ยวอ่ะ
ความอ่อนโยน และความเพียร
ส่วนทศพิธราชธรรมอีกสี่ข้อ ก็คือ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวค่อยช่วยกันเก็บ
ความไม่โกรธ ความไม่เบียดเบียน ความอดทน ชีวกะ เจ้าดูให้ดีล่ะ ช่วยเขาเก็บผลไม้ให้ถูกว่าเป็นของแม่ค้าคนไหน แบ่งให้ถูกล่ะ
และสิ่งสุดท้ายคือความเที่ยงธรรม